สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมีรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับการรีวิวนะคะเป็น Honda Civic 1.8e ปี 2014 นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโฉมสีขาวล้วนๆเลยนะคะคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ 480,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรถ Honda Civic คันนี้นะคะเป็น 1.8e ปี 2014 นะคะสำหรับใครชื่นชอบ FB นะคะได้เป็นโฉมสีขาวเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 480,000 บาทเท่านั้นนะคะค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ถือว่ารายละเอียดนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้ออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะเป็นโฉมปี 2014 นะคะด้านหน้ากระจังหน้านะคะก็จะออกแบบมาเป็นสไตล์ที่แบบว่าสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับใครชื่นชอบนะคะบอกได้เลยว่าความนุ่มเงียบของ Honda นะคะเสียงภายในนะคะรถนะคะ คันนี้นะคะเวลาลูกค้านั่งในรถนะคะบอกได้เลยว่าความเงียบนะคะของคันนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเสียงเครื่องนะคะบอกได้เลยว่าไม่มีได้ยินเสียงเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังมาหมดเลยนะคะทั้งคันได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะเบาะนุ่มๆรายละเอียดสวยงามกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะคะเป็นรถเดิมนะคะรับประกันเลยไม่มีการติดแก๊สมาก่อนเลยนะคะ ห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะถือว่า กว้างขวางเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันนะคะไม่เคยการเดินไม่เคยโดนชนมาก่อนนะคะรถไม่เคยมีการชนนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดูรถจริงได้เลยค่ะที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะหรือว่าติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ 064-146-2466 นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมแม็กเดิมจากโรงงานนะคะเป็นแม็กสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้ได้ยางปี 2019 นะคะทั้ง4เส้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ 0641462466 ค่ะปุ้ยเพชรยนต์เปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ รายละเอียดรถเดิมสภาพรถสวยๆ มาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ สั่นกระดิ่งไว้ได้เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเราจะมีรถมาอัปเดตกันอย่างเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ รถเข้าใหม่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ